ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า 90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยผมดร.โรจนศักดิ์ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐสมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับวันนี้รายการบอกเล่า 90 ก็มีหลายๆเรื่องที่เราจะมาบอกเล่า 90 ให้กับประชาชน แล้วก็สมาชิก สมาคมเรารับทราบนะครับ
ครับก็เริ่มเบาๆสบายๆไปดูการเมืองกทมหน่อยเนาะอาจารย์โรจน์เนาะ
ครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการแสดงความยินดีกันก่อน
ครับ
นะครับที่ทางสก.นริสสร แสงแก้ว
ครับ
ผู้สมัครอิสระเขตบางเขนนะครับเดินสายขอบคุณประชาชน
ครับโอ้วันนี้มาแรงครับมาแรงเด็กหนุ่มมาแรงเพราะว่าชนะแบบท่วมท้นเลยฮะชนะสกสามสมัยนะฮะอันนี้ที่น่าสนใจที่ผมลงไปพื้นที่ดูเพราะอะไรเลือกไปตามดูผู้สมัครอิสระดูฮะว่าใครที่มีคะแนนนำมาแบบท่วมท้นบ้างก็เจอท่านนี้ละมันอันดับหนึ่งนะฮะ
ผู้ที่พูดก็พูดนะท่านนายกจริงๆเมื่อก่อนผมเป็นผู้อำนวยการเขตการเลือกตั้งสก.เขตวังทองหลางนะ
ฮะ
การที่สมาชิกกทมเนี่ย จะเข้ามาได้เนี่ยนะครับมันต้องมีฐานด้วยแล้วก็โดยเฉพาะในทางนี้อิสระเนี่ย โดยไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองส่งนะฮะ
ครับ
ก็ไม่ได้ง่ายทีเดียวก็ต้องยอมรับว่าต้องทำการบ้านพอสมควร
โอ้โห ครับ
ก่อนอื่นเราไปชมวิดีโอที่ชาวบ้านมาขอบคุณท่านก่อนดีกว่านะครับติดตามรับชมกันครับ
ครับ
ศัตรูแพ้พ่ายขอให้หลุดพ้นบ่วงกรรมนี้จะประสบแต่ความสุขกายสุขใจเจริญเจริญด้วยอายุ วันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ
ครับ
ตลอดทั่วทุกทิวาราตรีด้วยเทิน
ครับครับครับผมครับ
สาธุพร้อมกัน
ครับผม ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับผม ครับผมขอบคุณนะครับ ครับผมครับยินดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากเจนะ ขอบคุณครับป๋าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ป่าพจน์ป่าพจน์
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเรื่องของนักข่าว
ได้ไปแล้วเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมต้องไปบนขอบคุณเขาต่อนะเดี๋ยวขอบคุณทุกท่านนะครับผมครับขอบคุณนะครับ
ครับจากวิดีโอตะกี้ชาวบ้านนี่ดีใจมากเลยท่านนายก
ครับ ชาวบ้านออกมาต้อนรับเลยโดยไม่ต้องเกณฑ์เลยนะเพียงแต่บอกกันไปปากเปล่าว่าวันนี้ท่านสขจะมา ขอบคุณโอ้โหคนออกมาสองข้างทางฮะอันนี้เป็นชุมชนคอนโดบางเขนฮะซึ่งมีป๋าหมดฮะเป็น กรรมการอยู่ ก็เลยเป็นจุดรวมคนเยอะหน่อยผมก็ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยกับท่านตรงนี้ถือว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงที่น่าสนับสนุนฮะเพราะว่าท่านสกเนี่ยเรียกชื่อเล่นชื่อเช็คนะท่านสกเช็คเนี่ย
ครับ
ท่านลงพื้นที่มาโดยตลอดนะที่ตั้งแต่โควิดผมก็เคยไปเจอ 2-3 ครั้งนะ
ครับ
ทั้งการช่วยเหลือประชาชนนำข้าวของมาแจกทำเตียงสนุกสนามเข้าถึงประชาชน
ครับ
คะแนนผมจำไม่ได้แต่ว่ามาเป็นอันดับท่วมท้นนะผมจำคะแนนได้ ไม่รู้ได้มากี่คะแนนนะแต่ท่วมท้นนะ
แต่จริงๆนะก็อย่างที่ท่านนายกชยันพิสิทธิ์พูดนะฮะว่าจริงๆแล้วก็อย่างว่าสกเป็นเรื่องของการดูแลประชาชนบนพื้นที่จริงๆในเขตบางเขนตรงๆนะก็อย่างที่บอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมามันจะเป็นตัวชี้วัดเลยนะ
ครับ ครับ
ว่าทำงานหรือไม่ทำงาน
ใช่ครับ
เราจะเห็นว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาโดยเฉพาะการเลือกผู้ว่ากทม
อ่า
และการเลือกสกในแต่ละเขตทั้งหมด50เขตในกรุงเทพมหานครเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับก็จะมีทั้งเพื่อไทยนะฮะทั้งเรื่องของพรรคก้าวไกล
ครับ
มีพรรคประชาธิปัตย์อะไรพรรคที่ส่งมาถูกไหม
ครับ
นั่นเป็นตัวสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าท่านผู้ใดทำการบ้านดี ถูกไหม
ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนอันนี้บอกตรงๆเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนะว่าทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเนี่ยเราก็มีทำกิจกรรมในเรื่องของการแจกของนะฮะอาหารนะครับไอ้ที่สเปรย์ฉีดมือพ่นยาอะไรก็ตามเนี่ย
ใช่ ครับ
นะบางพื้นที่เขาไม่มีทำนะ
ครับ
บางทีบางพื้นที่สสหรือสกบางทีก็ตอนนั้นยังไม่มีสกด้วยซ้ำไปยังไม่มีสสด้วยซ้ำไป
ครับ ฮะ
นะ
ก็มีแต่ส่วนมากชุมชนหรือพวกจิตอาสาช่วยเหลือกันนะ
ใช่
ซึ่งท่านนริศรเนี่ยผมจำได้ว่าช่วงโควิดแรกๆผมก็เคยสมาคมก็เคยไปร่วม 2-3 ครั้งนะ
ครับ
ในการเข้านำข้าวของมาแจกประชาชนแล้วก็นำบางส่วนเข้าไปช่วยแจกประชาชนด้วย
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีของชาวบางเขนนะเพราะว่าผมเห็นผมว่าเอ๊ะดารามาครับ <laughs> โอ้โหคนแห่มาต้อนรับยังกับดาราซุปเปอร์สตาร์มาเลยโอ้น่าปลื้มใจแทนท่านนะ
ก็เป็นที่ชื่นชมนะในเมื่อคนที่เขารักแล้วประสบความสำเร็จนะครับก็คงต้องฝากท่านสกนริสรแสงแก้วนะครับผู้สมัครอิสระซึ่งพูดง่ายๆว่าม้ามืดมาเลย
ครับ โอ้โหมามืดมาจริงๆฮะ
อันนี้ต้องเรียกว่าม้ามืดเลยฮะตีนปลายตีนต้นตีนกลางได้ทุกตีนหมด
ครับเป็นคนหนุ่มไฟแรงฮะ
นะครับค่อนข้างที่ เข้าวิน
ไฟแรง
ก็คงจะต้องฝากฝีไม้ลายมือนะครับในเรื่องของการที่จะเข้ามาพัฒนาพื้นที่ในเขตบางเขนนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ท่านผู้ว่าว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชัชชาติเนี่ยท่านก็ทำการบ้านอยู่สมควรนะครับแล้วในเขตบางเขนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องดูคือเรื่องน้ำกับเรื่องคลอง
ครับ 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 อืม
นะครับแล้วก็เรื่องชุมชน
ครับใช่
นะครับโดยเฉพาะห
ชุมชนเยอะ
ลังชุมชนเนี่ยไอ้ที่คลองอยู่เนี่ยนะฮะก็ยังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่เหมือนกันโครงการบ้านน่าอยู่ก็อยากจะฝากนะฮะท่านสกลงไป
ครับ ครับ
เรื่องพื้นที่ด้วยนะครับเรื่องขยะด้วย
ครับ
เรื่องไฟแสงสว่างเรื่องสนามเด็กเล่นในกทมด้วย
ครับ
นะครับ
หลายๆเรื่องครับผมว่า
ในพื้นที่เขต
ในพื้นที่เขตบางเขนเนี่ยหลายๆเรื่องผมว่าท่านสกนี่รับปากชาวบ้านไม่มั่นเหมาะฮะก็ต้องติดตามดูต่อไปแต่ผมเชื่อว่าคนหนุ่มคนนี้ไฟแรงคนนี้จะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ครับ
ก็ อย่างสโลแกนพวกผู้สมัครทั้งหลายก็จะมาสโลแกนตอนไม่สมัครนะฮะตอนยังไม่ลงสมัครพบง่ายใช้คล่องฮะ
ฮะ พอได้เป็นแล้วหายจ้อย <laughs> แต่ท่านนี้ดูแล้วฮะลงพื้นที่มาโดยตลอดแล้วก็น่าจะดูกันต่อไปว่าจะเป็นท่านสกที่ดูแลประชาชนสมกับที่ชาวบางเขนเลือกตั้งมาจากท่วมท้นหรือเปล่าครับ
ครับก็สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราก็จะเป็นกระบอกเสียงนะครับในเรื่องของติดตามการทำงานของท่านสก.นริศรแสงแก้ว
ครับ
นะครับมีประเด็นอะไรเราก็จะนำเสนอนะครับข่าวสารทั้งหมดให้คนพื้นที่บางเขนได้รับทราบในกิจกรรมหรือในเรื่องการทำงานร่วมกับผู้ว่าอนาคตผู้ว่าชัชชาติด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ท่านเป็นผู้ว่าแน่นอนแล้วแต่เรารับรองเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ทั้งประชาชนแถวเขตบางเขนนะชุมชนเขตบางเขนก็สามารถตามเพจของเราได้เพราะว่าเราจะติดตามทำงานของท่าน
ครับ
จะเกาะติดการทำงานของท่านสกผู้นี้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนฮะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ดีขนาดไหนตามความเชื่อของประชาชนและของผมด้วยนะฮะ
ครับก็เอาละถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่ได้แล้วก็ happy คนแพ้ก็ไม่รู้จะทำไง
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าจะแพ้หรือชนะก็อยากให้ผู้สมัครสกที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จร่วมมือกันทำงาน
ถูกครับ
นะครับท่านยังมีโอกาสนะครับในพื้นที่ของท่านขอให้มองในเรื่องของประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ถูกครับ ครับ
นะครับยังมีพื้นที่ที่จะเล่นอีกนะครับก็คือสนามการเมืองระดับชาติก็คือสสในอนาคตเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ครับส่วนมากสกก็จะก้าวสู่สสแล้ว
ตรงนี้ก็ถึงบอกใครที่ผิดหวังจากการเลือกสกแต่ถ้าคุณยังหมั่นทำความดีพบประชาชนอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวครับประชาชนตัดสินใจเลือกคุณแน่นะครับแต่ขอให้ทำเสมอต้นและเสมอปลาย
ครับ น่าจะเข้าถึงง่ายกว่าสสเนาะสกเนี่ยต้องดูใกล้ชิดประชาชนกว่า
ครับ ครับก็
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีสกหลายๆท่านก็ ที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขอความช่วยเหลือได้ง่ายครับ
ครับ
หวังว่าว่างเว้นมากี่ปีแล้ว6 ปีป่ะครับ <laughs> ก็
9 ปีนะอย่างที่ว่าเลยนะท่าน
9 ปี <laughs> ว่างเว้นสกว่างเว้นมา9 ปีของกทม
นะ
ก็ขอต้อนรับท่านสมาชิกสภาเขตกรุงเทพมหานครทุกท่านเข้ามาทำงานรับใช้ประชาชนให้กระสมที่เราคอยมา9 ปีนะฮะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชัชชาติด้วยนะครับในเรื่องของท่านได้เป็นผู้ว่ากทมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสกทั้ง50
ครับ ครับ
เขตเลย
ครับฮะ
นะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาติดตามในเรื่องของการทำบุญเรื่องของการหล่อพระประธานนะครับของวัดจันทรสุขครับผม